สวัสดีครับ นี่คือรายการกากเกรียน gamer นะครับ วันนี้เราก็จะมาจับ gacha line ranger กันนะครับ นี่ เราก็อยู่กับคุณปอนนะฮะ รอสักแป๊บนะครับ เน็ตกาก ช้าว่ะ โอ้หมดรับ ออกมาแล้ว โอ้โหไม่ผลลัพธ์จากการต่อสู้ไอเยโด ไม่ได้ครับพี่น้อง แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ แป๊บหนึ่ง ขอสักแป๊บหนึ่ง อ่ะ ได้แล้ว ขอสักแป๊บหนึ่ง เอาเลยครับคุณปอนครับ ไม่ใช่ปอนครับ กดโอเคครับ ขอให้ได้ครับ โอ๊ย ขอให้ได้5 ดาวอย่างนี้ครับ อย่าไปบนบานก่อน อี อี คลิปออกมาไม่สมมุติเนี่ย ถ้ากูได้3 ดาว 5 ดาว มันเป็นใคร Yes.